เลย อ๋อบทที่หนึ่งเคลื่อนไหวร่างกายยืดหยุ่นยืดหยุ่น
เคลื่อนไหวร่างกายและยืดหยุ่นขั้นพื้นฐาน
อันนี้เลย
ยืดหยุ่นขั้นพื้นฐาน
อันนี้คราวที่แล้วที่ครูน้ำให้ทำไปใช่ไหม
ใช่ เรามาดูซิว่าเราติดตรงไหนที่เราทำไม่ได้ นะคะ
หนูตรงทั้งเอ่อ
สิ่งที่ครูไม่กล้าให้นักเรียนทำที่บ้านก็คือไม่มีใคร save ตัวนักเรียนเองนะครูเลยไม่ให้ทำที่บ้านนะ มันต้อง save ด้วยอยู่โรงเรียนนะครูจะเป็นคน save ให้นักเรียนแต่ว่าอยู่บ้านน่ะ ถ้านักเรียนทำด้วยตัวเองอ่ะมันไม่ไม่ไม่มีใคร save ตัวนักเรียนเองอ่ะมันจะเกิดอันตรายได้นะคะเพราะท่าแต่ละท่าเนี่ยมันสามารถเกิดอันตรายถึงแก่ชีวิตได้เลยเนาะ ถึงจะเป็น
หนูครูยังท่าที่หนูเอ้ยครูน้ำให้ท่าที่หนูพยายามทำอ่ะมันคือหนู
กีตาร์ภาพทำอะไรอ่ะแปลงร่างเป็นผู้หญิงสวยอีกแล้วเหรอเราอ่ะ
ไม่ใช่ สวยจัง
อ่ะเรามาดู การดำเนินชีวิตประจำวันของเราต้องอาศัยทักษะในการเคลื่อนไหวร่างกายเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมคะเดินวิ่งนั่งยกดึงและการใช้อุปกรณ์ต่างๆรวมทั้งการออกกำลังกายและการเล่นกีฬาที่ตนเองสนใจหรือถนัดนะคะ เพื่อทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเจริญเติบโตอย่างสมบูรณ์และแข็งแรง อ่าช่วงโควิดที่ได้เรียนอยู่บ้านเนี่ยเป็นยังไงคะนักเรียนเรียนอยู่บ้านได้ออกกำลังกายกันบ้างไหมเอ่ย ออกไหม
ไม่ออกเลยค่ะนอนอย่างเดียวกินอย่างเดียว
อือหือ หลักการเคลื่อนไหวร่างกายในชีวิตประจำวันนักเรียนมีการเคลื่อนไหวร่างกายอะไรบ้างนะคะ หลักการเคลื่อนไหวร่างกายของเราก็มีอยู่สามประการก็คือ การเคลื่อนไหวในเรื่องการรับแรง อ่าเรามาดูการเคลื่อนไหวในเรื่องการรับแรงก่อน การรับแรงเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายโดยร่างกายจะออกแรงรับน้ำหนักของตนเองขณะเคลื่อนไหวเช่นการเดินการวิ่งการกระโดดนะคะ ต่อไปการเคลื่อนไหวในเรื่องของการใช้แรง การใช้แรงเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายที่กล้ามเนื้อได้ออกแรงนะคะเมื่อเคลื่อนไหวลักษณะต่างๆแล้วเนี่ยเช่นการเตะการ การเตะลูกบอลการขว้างลูกบอลการตบลูกบอลคือการใช้แรงของเราเนาะ เราทำท่าอ่ะเราทำท่าตบลูกบอลทำท่าตบลูกบอลซิว่าเราต้องใช้แรงไหม ถ้าการวิ่งการกระโดดการเดินเป็นการ รับแรงนะคะการใช้แรงคือการเตะการขว้างการตบลูกบอลนะคะ ต่อไปการเคลื่อนไหวในเรื่องของการสมดุลนะคะประการที่สามคือความสมดุลนะคะเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายในแบบต่างๆที่ผู้ปฏิบัติสามารถทรงตัวอยู่ได้โดยที่ตัวไม่เอียงและไม่ล้มเช่นเดินบนคาน เดินโดยมีหนังสือวางบนศีรษะการทำหกกบการต่อตัว นักเรียน ใครสามารถทำหกกบได้บ้าง
อะไรนะครู
แต่อยู่บ้านอ่ะมันไม่มีเบาะรองใช่ไหม อาจหน้าอาจจะทิ่มได้ครูก็อยากให้ทำนะแต่ว่าครูกลัวนักเรียนหน้าทิ่มอ่ะ
ครู หน้าเสียโฉมเพราะครูให้ทำหน้าปก
เออให้ทำหกกบ นะคะ คือความสมดุลของร่างกายเนาะถ้าเกิดว่าเราใช้ ถ้าทำให้เกิดความสมดุลเนี่ยเราก็จะไม่ล้มลงมานะคะ อ้าว ทักษะและกลไกที่ส่งผลต่อการปฏิบัติกิจกรรมทางกายและการเล่นกีฬาเนี่ย ทักษะกลไก หรือว่า motor skill เลยนะคือความสามารถในการเคลื่อนไหวร่างกายในการทำกิจกรรมทางกายและการเล่นกีฬานะคะประกอบไปด้วยทักษะต่างๆคือหนึ่งคือความคล่องแคล่ว
เลย
ความคล่องแคล่วเป็นความสามารถในการควบคุมร่างกายขณะเคลื่อนไหวนะคะการเปลี่ยนทิศทางอย่างรวดเร็วเช่นการวิ่งซิกแซกการวิ่งอ่าวิ่งไปวิ่งกลับนะคะเคยทำหรือยังความคล่องแคล่ว
เคยทำแล้วค่ะตอนอยู่โรงเรียน
เคยอ่าเคยทำแล้วการวิ่งซิกแซกถ้าเราถ้าเราได้อยู่โรงเรียนเราก็คงจะได้ทำกันอีกเนาะ ต่อไปการทรงตัว เป็นความสามารถในการรักษาสมดุลของร่างกายทั้งในขณะอยู่กับที่และขณะเคลื่อนที่เช่น การวิ่งโดยที่ไม่ล้ม ได้ไหม วิ่งโดยที่ไม่ล้ม การเลี้ยงลูกฟุตบอลการกระโดดขาเดียวนะคะ
อย่าน้องน้อง
ต่อไปพลังพลัง พลังเป็นความสามารถของกล้ามเนื้อที่ทำงานโดยใช้แรงจำนวนมากในระยะเวลาสั้นๆเช่น การปล่อยพลังเราได้รู้จักการปล่อยพลังไหม ไม่ใช่
การตดเหรอคะ
ไม่ใช่พลังคลื่นเต่านะไม่ใช่พลังตดด้วยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
เป็นการปล่อยพลังนะคะพลังเป็นพลังของความสามารถของกล้ามเนื้อที่ อ่ะแล้วเคยเคยเห็นได้ไหมกีฬาทุ่มน้ำหนักน่ะ ไม่ใช่ยกน้ำหนักนะ ทุ่มน้ำหนัก ทุ่มน้ำหนักที่เป็นลูกกลมๆลูกเหล็กกลมๆแล้วเขาเอาไว้ตรงนี้นะคะ
ครูเราลงเหรอ
แล้วก็โยนมันออกไป นะคะเอาไว้ตรงนี้
ครูเลยอยากจดอันนี้
แล้วก็โยนมันออกไปฮะ
อยากจดอันนี้
อย่าเพิ่งโจทย์อย่าเพิ่งโจทย์ถ้าโจทย์ครูต้องมานั่งรออีก
ใช่ใช่ใช่แป๊บเดียว
เดี๋ยวค่อยโจทย์ในหนังสือมีเดี๋ยวให้โจทย์เลย อ่ะการกระโดดสูงนะคะรู้จักกระโดดสูงไหม ที่
กระโดดสูงฟ้า
กระโดดสูงก็คือการที่มันมีไม้คานอยู่มีไม้คานอยู่ อ่ะเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูใน YouTube ดีกว่า
ไม้สูงใช่ไหมอะครู
อะไร
ไม้สูง
ไม้สูงคืออะไร
หนูอยากไปโรงเรียนเพื่อไปกระโดด เพราะว่าหนูเตี้ย
อ่ะให้ดูดูการทุ่มน้ำหนักก่อนนะคะดูการทุ่มน้ำหนักก่อน
นึกว่าถ้าคนอื่นยกน้ำหนักเราแล้วก็ทุ่มลงพื้นเลย
อ่าดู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  เห็นไหมอ่ะ
ต้องปิดเสียงกันให้หมดต้องปิดเสียงกันให้
ปิดเสียงไอ้แกวาว
ปิดแล้ว อย่าตีกัน
ทำแล้วสิต้นกล้า ต้นกล้ามานั่งตอนนี้ก็ได้
กรีฑาเพื่อความเป็นเลิศตอนนี้นำเสนอเทคนิคการทุ่มน้ำหนักไปชมกันครับ
จะได้มองเห็น อ่าดูนะการทุ่มน้ำหนักนะ
ในการทุ่มน้ำหนักจะประกอบด้วยขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับขั้นตอนที่หนึ่งเป็นช่วงของการทำท่าเตรียมขั้นตอนที่สองเป็นช่วงของการถ่ายโยงโมเมนตัมขั้นตอนที่สามเป็นช่วงการเข้าท่าพร้อมทุ่มขั้นตอนที่สี่การทุ่มและขั้นตอนที่ห้าการสกัดเท้า
ดูนะคะ
มีลงสไลด์แสวงผู้ขบวน มีการ
การจับลูกนี่เราจะวางลูกน้ำหนัก บนโคนของนิ้วมือนะครับโดยเฉพาะโคนของนิ้วชี้และนิ้วกลางนะครับ ส่วนนิ้วทั้งสี่จะประคองลูกน้ำหนักไว้นิ้วหัวแม่มือก็ใช้ประคองลูกน้ำหนักเพื่อไม่ให้ลูกน้ำหนักหลุดออกนอกเส้นทางนะครับลูกน้ำหนักจะต้องถูกวางอยู่เหนือ กระดูกไหปลาร้าบริเวณซอกคอต่อไปนะครับเป็นลำดับขั้นตอน
ลูกน้ำหนักเนี่ยมันหนักนะลูก
ของการฝึกการเรียนรู้เรื่องการส่งแรงเป็นขั้นตอนของการเรียนรู้เรื่องการส่งแรงด้วยการโยนลูกน้ำหนักไปข้างหน้าเป็นการส่งแรงจากท่อนล่างของร่างกายไปสู่ท่อนบนจากต้นขาสะโพกน่องไปสู่ลำตัวหน้าอกและจากนั้นส่งแรงไปสู่ลูกน้ำหนักแบบฝึกต่อไปจะเป็นแบบฝึกการโยนกลับหลังการโยนลักษณะนี้จะมีมัดกล้ามเนื้อที่ทำงานมากกว่าการโยนด้านล่าง ท่าเตรียมทุ่มจะมีสามขั้นตอนด้วยกันขั้นตอนที่หนึ่งเข้ามายืนที่ขอบวงเป็นรูปตัว ไอ อันนี้ตัวตรงเหมือนรูปตัว ไอ ใช่ไหมครับขั้นตอนที่สองยืนบนเท้าข้างเดียวยกขาซ้ายขึ้นเหมือนรูปตัว ที นะครับขั้นตอนที่สามดึงเข่าขวาซ้ายเข้ามาชิด งอตัวเป็นรูปตัว อาร์ ขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นการฝึกการเคลื่อนที่ในการทุ่มจะเป็นขั้นของการสร้างโมเมนตัมขั้นตอนนี้จะทำให้นักกีฬาเคลื่อนที่ถอยหลังไปสู่หน้าวงอย่างรวดเร็วนะครับเราเรียกว่า ท่าทุ่มถอยหลังหรือว่าท่า gliding ขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นการทุ่มโดยสมบูรณ์เริ่มตั้งแต่ขั้นเตรียมการสไลด์ตัวถอยหลังการเข้าสู่ท่าพร้อมทุ่มและการทุ่มรวมทั้งการสกัดเท้าทั้งหมดห้าขั้นตอนเป็นการทุ่มที่สมบูรณ์ เทคนิคที่ถูกต้องในการทุ่มหนักจะทำให้เพิ่มระยะทางในการทุ่มได้อย่างมีประสิทธิภาพ
อ่า ต่อไปเมื่อกี้ดูแล้วกระโดดสูงใช่ไหมคะ กระโดดสูง
ครับสำหรับกรีฑาเพื่อความเป็นเลิศในตอนนี้จะเสนอเทคนิคของการกระโดดสูงไปชมกันได้เลยครับ สำหรับเทคนิคของการกระโดดสูงเนี่ยจะประกอบไปด้วยอันดับแรกเลยก็คือการวิ่งก่อนกระโดดหรือการวิ่งเข้าหาที่หมาย สอง การ take off หรือว่าการกระโดดขึ้นจากพื้น สาม ก็คือการลอยตัวหรือแอ่นตัวข้ามไม้พาดหลังจากที่ผ่านไม้พาดแล้วก็คือจังหวะลงสู่เบาะจะทำยังไงให้นักกีฬาเกิดความปลอดภัยสูงสุดครับผม สำหรับองค์ประกอบแรกของการกระโดดสูงการวิ่งก่อนกระโดดในขณะวิ่งการกระโดดในท่า flop นักกีฬาจะต้องมีการวิ่งเป็นทางโค้งหรือเป็นรูปตัว J ในขณะวิ่งนักกีฬาจะต้องมีการเอียงไหล่เข้าด้านในเล็กน้อยและจังหวะที่เข้ามาสู่จุด take off เท้าที่ take off จะต้องเป็นเท้าที่อยู่ด้านนอกของไม้พาด แบบฝึกของการกระโดดสูงจะต้องเริ่มต้นการฝึกในท่ากระโดดในท่ากรรไกรเฉียงให้เกิดความชำนาญเสียก่อนครับในขณะกระโดดในท่ากรรไกรเฉียงนักกีฬาวิ่งโยงโยงเข้ามาหาจุดหมายในขณะ take off นักกีฬาจะต้องกระโดดในท่าสลับขาขาตึงในลักษณะของกรรไกรหรือที่เรียกว่าท่า scissor ครับ ในลำดับต่อไปนักกีฬาจะต้องฝึกในท่ากระโดดในท่าหงายหลังข้ามหรือว่าท่า flop ในขณะยืนนักกีฬายืนยืนตรงนะครับแล้วก็ย่อลงให้น้ำหนักตัวอยู่ที่ส้นเท้า พร้อมกับการยืดขาอย่างรวดเร็วและก็แอนตัวข้ามไม้พาดในขณะข้ามไม้พาดนักกีฬาจะต้องแยกเข่าทั้งทั้งสองข้างออกจากกันเพื่อป้องกันอุบัติเหตุนะครับที่หัวเข่าจะไปกระแทกบริเวณคางหรือบริเวณหน้าของตัวเองได้
ครับนักกีฬาที่เป็นนักกระโดดสูงที่จะประสบความสำเร็จหนึ่ง ร่างกายจะต้องมีส่วนสูงสูงเพรียวความสัมพันธ์ของระบบประสาทกล้ามเนื้อต้องดีมีความอ่อนตัวพร้อมกับมีความแข็งแรงนักกีฬาต้องมีองค์ประกอบดังกล่าวถึงจะประสบความสำเร็จในการเป็นนักกระโดดสูงครับ
อ่ารู้จักไปแล้วนะคะกับการกระโดดสูง เดี๋ยวถ้าสงสัยอีกเดี๋ยวมีให้ดูอีกนะคะ อ่าแล้วต่อไปเป็นความเร็วความเร็วความเร็ว
ไหนไหนหนูไหนไหน
ความเร็วนะคะเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งในเวลาอันรวดเร็วเช่นการวิ่งร้อยเมตรการว่ายน้ำห้าสิบเมตรอ่ะเรามาดูกันเลย นักเรียนจะได้ไม่งงนะคะ การวิ่งร้อยเมตรเป็นอะไรที่ไวมากนะเนี่ย อ่าเดี๋ยวให้ดูให้ดูแบบเป็นการแข่งขันเลยแล้วกัน
ออกกำลังกายต้องดีน่าแบล็คไฮโปรตีน
ให้ดูแบบที่เป็นการแข่งขันเลยนะคะนักเรียนจะได้เข้าใจนะคะ
สูง
เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะครูเข้าใจ
อ่ะเดี๋ยวครูให้ดูอันนี้ก่อนดีกว่า ให้ดูการอธิบายของการวิ่งวิ่งร้อยเมตรก่อน
กรีฑาเพื่อความเป็นเลิศในตอนนี้นำเสนอเทคนิคของการวิ่งระยะสั้นไปชมกันครับ การวิ่งระยะสั้นจะประกอบไปด้วย การสตาร์ทการเร่งความเร็วการวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดและช่วงสุดท้ายของการวิ่งก็คือการรักษาความเร็วและการเข้าเส้นชัย สำหรับการวิ่งระยะสั้นนะครับในขณะที่วิ่งด้วยความเร็วสูงเนี่ยนักวิ่งต้องโล้ตัวไปด้านหน้าเล็กน้อยเทคนิคที่สำคัญอีกอันหนึ่งของการวิ่งด้วยความเร็วสูงก็คือการแกว่งของแขนนะครับตำแหน่งของแขนเนี่ยครับแขนจะต้องงอทำมุมประมาณเก้าสิบองศานะครับ ทั้งสองข้างในขณะที่แกว่งเนี่ยแขนจะแกว่งตัดลำตัวไปมาปลายมือถึงประมาณ บริเวณคางนะครับแกว่งกลับมาให้มือผ่านสะโพกมืออยู่บริเวณคางแกว่งกลับมาให้ผ่านสะโพกต่อไปเป็นท่าทางที่เราใช้ในการฝึกเพื่อพัฒนาความเร็วของการวิ่งนะครับ
กระตุก
ท่าที่หนึ่งเราเรียกว่าท่า angling ครับ angling เป็นการฝึกการทำงานของข้อเท้านะครับในขณะที่ทำปลายเท้ากระดกขึ้นนะครับแล้วก็ตะปบเท้าลงพื้นนะครับแขนแกว่งไปตามปกติลำตัวเป็นแนวตั้งตรง ต่อไปนะครับเป็นท่าฝึกซึ่งเรียกว่าเป็นท่า butt kick หรือการเตะส้นเท้าขึ้นทางด้านหลัง เป็นช่วงของการชักส้นเท้ากลับมาด้านหน้าให้เร็วอันนี้เป็นท่า butt kick นะครับลำตัวโล้ไปข้างหน้าเล็กน้อยนะครับชักส้นเท้าขึ้นให้ต้นขาให้น่องและต้นขาด้านหลังติดกันต้นเท้าจะขึ้นมาหาก้นเห็นไหมครับต้นเท้าจะขึ้นมาหาก้น
เอาเนี่ยไป
แบบฝึกอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับการพัฒนาทักษะท่าทางในการวิ่งเราเรียกแบบฝึกนี้เป็นเป็นภาษาอังกฤษว่าท่า A run นะครับเป็นการ
แล้วเขียนเสร็จอะ ถ่ายรูปส่งมาให้ครูภายในวันนี้นะ ตอนบ่ายอะ
ยกเข่าให้ขนานพื้นนะครับ
เขียนลงไปแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ครูนะ
โดยที่ ชักส้นเท้าข้ามเข่าอีกข้างหนึ่งขาที่อยู่กับพื้นเนี่ยก็จะเหยียดตรงอยู่ตลอดเวลา
ของตัวเองด้วยนะ ชื่อตัวเองด้วย เพราะว่าครูเอาด่วน
ครับต่อไปเป็นแบบฝึกสำหรับการพัฒนาความเร็วในการวิ่งด้วยความเร็วสูงอีกแบบฝึกหนึ่งนะครับก็คือแบบฝึกที่เราเรียกว่าท่า B run หรือถ้าเราเรียกเป็นภาษาไทยก็จะเรียกว่าเป็นท่ายกเข่าก้าวเท้า การฝึกเทคนิคการเคลื่อนไหวของการวิ่งระยะสั้นเป็นการนำไปสู่การพัฒนาความเร็วสูงสุดของนักกีฬาในขณะวิ่งซึ่งเป็นสิ่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งสำหรับนักวิ่งระยะสั้น
อ่า
โรบัสต้าที่
รู้แล้วนะคะเรื่องการวิ่งร้อยเมตรเนาะแล้วก็มีการว่ายน้ำห้าสิบเมตรคือความเร็วนะคะต่อไปการประสานสัมพันธ์นะคะเป็นความสามารถในการเคลื่อนไหวร่างกายที่มากกว่าหนึ่งกลไกในเวลาเดียวกันเช่นการเขย่งก้าวกระโดดการวิ่งข้ามสิ่งกีดขวางการกระโดดรับลูกบอลการขว้างลูกบอลเป็นการทำงานประสานกันนะคะความสัมพันธ์ของร่างกายเรานะคะทำหนึ่งอย่างทำมากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกันอย่างเช่นการเขย่งก้าวกระโดดการวิ่งข้ามสิ่งกีดขวางวิ่งไปด้วยต้องกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางไปด้วยเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าการทำงานมากกว่าหนึ่งกลไกนะคะการกระโดดรับลูกบอลการขว้างลูกบอลนะ ต่อไปเวลากับปฏิกิริยาอ่าปฏิกิริยาตอบสนองนะคะ เป็นความสามารถของร่างกายที่ตอบสนองต่อสิ่งเร้า ภายในระยะเวลาอันรวดเร็ว เช่น การได้ยินเสียงปืนที่ส่งสัญญาณให้ออกวิ่ง หนึ่งร้อย เมตร การตีโต้ลูกปิงปองด้วยความรวดเร็วนะคะ ใครเคยเห็น การตีโต้ลูกปิงปองด้วยความรวดเร็วบ้าง